สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน เป็นนาคเงินทองนะคะสองเล่มนี้ เล่มแรกนี้ก็มีความยาวอยู่ที่7 นิ้วนะคะ แหมนี่ก็จะรัดด้วย นาคเงินทองเหมือนกันนะคะ เพราะมีมีดสามกษัตริย์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน เฉพาะใบอยู่ที่4 นิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่7 นิ้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเสมาใบโพนะคะทุกท่าน เฉพาะใบอยู่ที่4 นิ้วนะคะ สวยงามนะคะทุกท่านสำหรับพกพานะคะ ไปไหนมาไหนเรามีมีดของหลวงพ่อเดิมพกติดตัวไปด้วยนะคะ ใครอยากบูชามีดหลวงพ่อเดิมก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ จะบูชาไปติดตัวหรือเอาไปไว้ที่บ้าน ไปที่หิ้งพระนะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ไปไหนมาไหน แล้วก็มีมีดของหลวงพ่อติดตัวไปด้วยนะคะ เดินทาง ไปไหนมาไหนแล้วก็มีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วย นี่นะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ ทุกท่านไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ
ไม่ไปไหนเองไม่
นี่นะคะ
ใจเย็น
นี่นะคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้มีความยาวอยู่ที่3 นิ้วกว่านะคะ
ไม่เป็นไรนะ
ด้ามรวมฝักนะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์เหมือนกันนะคะ นาคเงินทองนะคะ อันนี้สำหรับ พกพานะคะ สวยงามมากนะคะทุกท่าน มีดเล่มนี้ นะคะ ไปไหนมาไหนเรามีมีดของหลวงพ่อเดิมติดตัวไปทุกหนแห่งนะคะ ทุกเส้นทางนะคะ เดินทางปลอดภัยนะทุกเส้นทางนะคะ ไปกับรถกับราเราก็มีมีดหลวงพ่อเดิมติดรถ ติดตัวไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่าน มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่าน นะคะ
เหมือนที่คนนั้นเขาเคยอบรม
นี่นะคะทุกท่าน สวยงามนะคะทุกท่าน ด้ามงาฝักงานะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาที่ไลน์นะคะ นี่นะคะ สุดท้ายนี้นกก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ